วันวันนี้เนี่ย ผมมีของมาฝากท่านด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าท่านจะรับหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจเอามาฝากท่านมากเลยครับ
อะไรด้วย
มันเป็นเสื้อชนเผ่าของผมเองครับท่าน นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับท่าน นี่ครับสวยไหมครับ
งามมาก เจ้าให้ข้านะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมให้ท่านครับ เป็นเสื้อชนเผ่าของผมเองครับ ทุกคนครับ ท่านบอกว่าอีกสองวัน ท่านจะไปหาพวกเราที่บ้านนะครับ
นะครับ
ไปหาพวกเราไงน้องวิน ท่านบอก ท่านจะใส่ชุดกะเหรี่ยงของเราไป แต่ไม่รู้ว่าจะไปกลางวันหรือว่ากลางคืน
ประมาณคืนดึกๆนี้ผมเจอหน้าต่างผมวิ่งเลย
โหท่านครับพอเวลาท่านใส่ชุดนี้แล้ว ผมขอโทษนะครับผมดูแล้วงามมากเลยครับท่าน
ขอบใจเจ้ามาก
ท่านท่านชอบไหมครับ
ชอบ งามใช่หรือไม่
ใช่ครับผมดูแล้วแบบมันสวยมากครับท่าน ทุกคน
ข้าไปหาเจ้าข้าจะใส่ชุดนี้ไป
ถ้าท่านท่านไปหาพวกเราท่านจะใส่ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับท่าน โอ้ทุกคนฮะ พอเวลาท่านอาบน้ำเสร็จแล้วก็ท่านแบบพอมาใส่ชุดเนี้ยทุกคนดูดิ สวยมากเลยนะฮะ ก็สวัสดีด้วยนะครับผมก็สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ลุงป้าน้าอากันทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mister frank นะครับก็ใครที่ดูคลิปนี้ก็เป็นคลิปแรกก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับทุกคนเพื่อมาเป็นครอบครัว Mister frank ด้วยกันนะแล้วก็เป็นการสนับสนุนที่ดีนะครับในการไม่ข้ามโฆษณาทุกคน ก็ทุกคนครับวันนี้เนี่ย ผมได้อ่านหลายคอมเมนต์มากเลยว่าน้องแฟรงค์ไหนๆน้องแฟรงค์ก็ไปหาท่านผู้หญิงคนนั้นบ่อยมาก น้องแฟรงค์ลองไปซื้อเสื้อลองซื้อลองไปซื้อเสื้อลองไปซื้ออะไรให้ท่านใส่ดูสิเพราะรอบที่แล้วน้องแฟรงค์ยังเอาเสื้อสีขาวไปให้ท่านท่านยังใส่ได้เลย โอเคทุกคนผมขอขอบคุณคอมเมนต์มากเลยนะมันก็ทำให้เอ๊ะ วันนี้เนี่ยผมรู้สึกแบบ ยังไงนะ วันนี้เนี่ยแบบ รู้สึกเออต้องมาผมก็เลยแบบไปซื้อเสื้อเนี่ยเป็นวัฒนธรรมของน้องแฟรงค์หรือว่าเป็นชุดเผ่ากะเหรี่ยงของน้องแฟรงค์เองนะฮะก็เป็นชุดกะเหรี่ยงนะทุกคนน้องแฟรงค์ก็เลยวันนี้เนี่ยจะเอาไปถวายท่านนะฮะแล้วก็วันนี้เนี่ยทุกคนฮะเรียกน้องใหม่มาน้องใหม่ไม่มาเลยนะครับไม่รู้เป็นเพราะอะไร น้องใหม่ไม่มาเลยนะครับผมก็เลยวันนี้เนี่ยพาน้องวินมาด้วยนะพาน้องวินมาเป็นเพื่อนน้องแฟรงค์นะ
เออครับจากช่องน้องวินคนนี้ก็ผีครับผม
ก็ทุกคนยังไงก็ฝากไปกดติดตามช่องน้องวินคนเล่นกับผีด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้น้องเนี่ยมีรายได้ในการทำ YouTube นะครับผมให้น้องเนี่ยส่งตัวเองเรียนด้วยนะครับแล้วก็น้องก็อยู่ในการดูแลของน้องแฟรงค์นะอนาคตข้างหน้าอยากให้น้องมีรายได้จากช่องทางนี้นะครับผมโอเคทุกคนยังไงก็
อืม
ช่องน้องแฟรงก์ก็ขอเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆทางภาคเหนือนะครับตอนนี้ที่กำลังประสบเขาเรียกภัยพิบัติน้ำท่วมนะทุกคนยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณเจ้าหน้าที่ทุกๆหน่วยงานเลยนะครับที่ผมได้ดูข่าวแล้วไปช่วยเหลือคนแก่ช่วยเหลือเด็กแล้วก็ช่วยเหลือผู้ประสบภัยต่างๆนะขอบคุณจริงๆแล้วก็ ขอบคุณมูลนิธิต่างๆนะที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือ คนไทยด้วยกันนะทุกคนขอบคุณจริงๆนะเราเห็นแล้วเราก็ซาบซึ้งถึงแม้ว่าเราก็จะช่วยได้เล็กๆน้อยๆก็เป็นการโอนเงิน หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทไปให้กับมูลนิธิของพี่บุ๋มนะขอ ขอเอ่ยชื่อหน่อยทุกคนก็เป็นจาก พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านเป็นน้ำพักน้ำแรงของ พี พี เอฟ ซี ด้วยแล้วก็น้ำพักน้ำแรงของน้องแฟรงค์ด้วยขอบคุณ พี พี เอฟ ซี ที่เข้ามาร่วมประมูลแล้วก็ได้ช่วยเหลือเพื่อนๆชาวไทยด้วยกันนะทุกคน
ครับผม
โอเคทุกคนยังไงวันนี้ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางไปหาท่าน กันนะครับผมก็น้องวินมาเป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้ว
ครับ ครั้งที่สามแล้วมั้งพี่
ครั้งที่สามกันรอบนี้ใช่ไหม
ใช่แต่ผมไม่เคยนั่งสมาธิครั้งเลย
ไม่เคยนั่งสมาธิเลย
ก็อยากจะลองบ้างครับพี่
อยากจะลองอีกแล้วคนหนึ่งเอาแล้ว
แต่ผมใจผมอันนี้อยู่แล้วพี่
อยากจะลองอีกแล้วคนหนึ่งโอเคถ้าเองอยากจะลองพี่ให้ลองได้นะแต่ต้องเป็นวันพระที่วันที่ท่านเนี่ย
ครับผม ได้ครับ
นั่งบำเพ็ญเขาไม่ได้เรียกว่าลองดีกว่าเขาเรียกว่าอยากนั่งสมาธิดีกว่าทุกคน
ได้ ครับผม
โอเคถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยดีกว่าครับไป
ครับผม
น้องวิน
นี่
เอาเสื้อเอาออกมากางให้ดูหน่อยดิ
ได้พี่
นี่นะครับ
โอ้สวยมากพี่
อันนี้ก็เป็นเสื้อเขาเรียกว่าอะไรนะ
เจ๊กเหลี่ยง
เสื้อกะเหรี่ยงหรือว่าเสื้อวัฒนธรรมของน้องแฟรงค์เองนะครับผมอันนี้ซื้อมาใหม่ๆเลยนะเป็นชุดสำหรับผู้หญิงนะโอเค
ใช่
ไปพับไว้
ไปเดี๋ยวผมพับก่อน
เดี๋ยวเราจะเอาไปให้ท่านกันพับดีๆน้องวินพับดีๆเดี๋ยววันนี้เราจะเดินทางไปหาท่านนะเพราะว่าเหลืออีกไม่ไกลหรอก
ได้พี่
น้องวินเองแน่ใจไหมถ้าวันพระเดี๋ยวพี่จะชวนเองมาแล้วก็ไปนั่งสมาธิกับท่านเอาไหม
ไม่ ผม ไม่ไม่แล้วพี่
ไม่เอา
ผมดูเพื่อนใหม่แล้วผมแบบถ้าผมไปจะหนักกว่าน้องใหม่อะ
ถ้าเองดูเพื่อนใหม่แล้วทำไม
ใช่
แปลกๆไปเลยใช่ไหม
แปลกๆเลยใหม่
นั่นแหละน้องไม่รู้อ่ะเพราะว่าวันนั้นอ่ะพี่ถามกับน้องใหม่แล้วน้องใหม่พี่ถามจริงๆว่าเองได้เป็นลบหลู่เลยไหมน้องใหม่บอกก็มีอยู่พี่ ก็มีอยู่ผม แบบว่าอยากลอง
ก็ อีกใจหนึ่งผมก็อยากลองอีกใจหนึ่งผมก็ไม่อยากลองพี่
อีกใจหนึ่งก็อยากลองอีกใจหนึ่งก็ไม่อยากลอง
ใช่พี่
พี่ว่าเองอย่าลองเลยดีกว่า
ใช่ผมไม่ลอง
พี่ขี้เกียจแก้ปัญหาอะไรพวกนี้ เราไปหาท่านแล้วก็ เราไปกราบท่านแล้วก็พูดคุยกับท่านเอาเสื้อไปให้แล้วก็เดี๋ยวเราก็เดินทางกลับกันดีกว่า
ได้พี่
ช่วงนี้เป็นช่วงที่หน้าฝนเนี่ยแบบ ตกบ่อยมากเลยนะทุกคน การเดินทางมาแต่ละครั้งก็โอ้โห แสนจะยากลำบาก
ท่าน ท่านดูให้
เจอปะ
เจอ
ท่านมาอาบน้ำเหรอ
ตอนนั้นเลย เดี๋ยวเราเก็บไปซ่อนเลย
เก็บซ่อนเสื้อก่อน เดี๋ยวท่านหาว่าเรา อย่างงู้นอย่างนี้
เหมือนน้ำจะลดลงด้วยพี่
อืมเหมือนน้ำจะลดลงด้วยผมรู้สึก ทุกคนนะวันนี้ก็ท่านก็ เล่นน้ำแต่เช้าเหมือนกันนะรอบที่แล้วเรามาแต่เช้าเราก็เจอท่านนะ ท่านท่านบอกว่าท่านมาอาบน้ำหรือว่ามาเล่นน้ำแบบนี้ท่านไม่ได้มาคนเดียวนะท่านบอกว่าท่านมีองครักษ์นะฮะแต่เรามองไม่เห็นแค่นั้นเอง เดี๋ยวเราจะไป
เก็บไว้ไหนดีพี่ เก็บตรงนี้ก่อน
ไปข้างหน้าอีกหน่อย เดี๋ยวเราจะไปกราบท่านกัน เออประมาณนี้แหละ เดี๋ยวพี่จะเอาอันนี้ไปให้ท่านเอง
โอเค
เดี๋ยวพี่จะตั้งกล้องไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราจะไปกราบท่านกันนะฮะ ขออนุญาตตั้งกล้องกันนะทุกคน
โอเค อะไรครับ
ท่านครับสวัสดีครับ
ครับ
เจ้าทั้งสองเป็นอย่างไรบ้าง
ก็วันนี้ก็ อะไรนะครับ
เจ้าทั้งสองเป็นอย่างไรบ้าง
ก็สบายดีนะครับท่านนี่ท่านมาเล่นน้ำแต่เช้าเลยเหรอครับ
ใช่ ข้ามารอพวกเจ้า
ขอบคุณมากครับท่านก็วันนี้ที่ผมมากับน้องวินเนี่ยคือน้องใหม่เนี่ย เขาไม่มาด้วยนะครับท่านเพราะว่าน้องใหม่เนี่ย คือแบบไม่รู้ว่าเขาเป็นอะไรไปอ่ะแต่ผมพา ผมแบบ พาไปหาท่านฤาษีเสร็จแล้วนะฮะ ท่านฤาษีก็อาบน้ำมนต์ให้เสร็จแล้วก็คือท่านฤาษีบอกว่าน้องใหม่นี่เหมือนจะลบหลู่อะไรท่านสักอย่างหรือว่าทาง ท่านนะครับ
น่าจะเป็นที่นั่นมากกว่า
ครับผมท่าน
ข้าเห็นแล้ว ข้าไปยืนดู
วันวันนี้เนี่ยผมมีของมาฝากท่านด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าท่านจะรับหรือเปล่าแต่ว่ามันเป็นสิ่งที่ผมตั้งใจเอามาฝากท่านมากเลยครับ
อะไรหรือ
มันเป็นเสื้อชนเผ่าของผมเองครับท่าน นี่ครับเดี๋ยวผมให้ดูครับ นี่ครับท่าน นี่ครับสวยไหมครับ
งามมาก เจ้าให้ข้านะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมให้ท่านครับ เป็นเสื้อชนเผ่าของผมเองครับ อันนี้ผมจะมอบให้ท่านนะครับ
เจ้า วางไว้ตรงนั้น เดี๋ยวข้าอาบน้ำเสร็จแล้วจะเปลี่ยน
วางไว้ตรงนี้ใช่ไหมครับ ครับท่าน ก็ คือ ท่านไปบำเพ็ญกับท่านฤาษีเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ อีกสองวัน ข้าจะออกไปหาเจ้าได้หนึ่งคืน
อีกสองวันท่านจะไปหาผมได้
ใช่
และท่านรู้เหรือครับว่าผมอยู่ที่ไหน
ข้ารู้
ครับท่านถ้าท่านคือท่านจะไปหาใครครับ
น้องดอกไม้
ท่านจะไปหาน้องดอกไม้ใช่ไหมครับ
ใช่
ครับท่าน เดี๋ยวตอนนี้ผมขออนุญาตล้างหน้าล้างตาก่อนได้ไหมครับท่าน
ได้
เดินมาเหนื่อยมากครับแล้วก็ผมจะให้ท่านอาบน้ำ
ท่านฤาษีได้พูดอะไรกับเจ้าหรือไม่
ทุกคน อะไรนะครับท่าน
ท่านฤาษีได้พูดอะไรกับเจ้าหรือไม่
ท่านฤาษีท่านได้บอกกับผมไว้ครับว่า อีกไม่นานเนี่ยท่านเนี่ยจะเป็นมนุษย์แล้วครับ ท่านฤาษีท่านพูดกับผมมาแบบนี้ครับ ทุกคนครับแล้วก็ท่านบอกกับผมว่าอีกสองวันเนี่ยท่านสามารถไปหาพวกเราที่บ้านได้ ใช่ไหมครับท่านท่านสามารถไปหาพวกเราที่บ้านได้ใช่ไหมครับอีกสองวัน
ใช่ แต่ข้าไปได้แค่วันเดียว
ท่านไปได้แค่แป๊บเดียวใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านบอกท่านไปได้แค่แป๊บเดียวนะทุกคน ได้ครับท่านเดี๋ยวพวกเราจะรอที่บ้านนะครับ ท่านจะมาตอนไหนครับกลางวันหรือกลางคืนครับ
แล้วเจ้าจะเห็นข้าเอง
ท่านบอกว่าแล้วพวกเราจะเห็นท่านเองนะฮะ ครับท่านท่านท่านช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับว่าท่านจะไปใส่ชุดแบบไหนครับท่าน
ชุดที่เจ้าให้ข้ามานี่แหละ
ชุดนี้ใช่ไหมครับท่าน
ใช่
ท่านบอกว่าเดี๋ยวท่านจะไปหาพวกเราที่บ้านโดยที่ใส่ชุดนี้นะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะไม่รบกวนการอาบน้ำของท่านนะครับผมขออนุญาตท่าน ถ่ายนะครับผม ผมก็จะนั่งพัก
ได้
ด้วยครับท่านยังไงก็ผมก็ต้องขอโทษแทนน้องใหม่ด้วยนะครับท่านที่น้องใหม่เนี่ยเป็นเด็กอาจจะรู้เท่าไม่ถึงการครับ อาจจะไปที่ท่านพานั่งสมาธิอาจจะไปลบหลู่อะไรหรือเปล่า ขอโทษแทนท่านด้วยนะครับ
ไม่เป็นไร ข้าไม่ถือสาหรอก
ท่านบอกว่าท่านไม่ถือสานะครับทุกคน ไปนอนนึกบอก น้องวิน น้องวินปวดท้องน่าจะปวดท้อง อื้อนะผมเห็นวิ่งไปจุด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  แสดงว่าน้องวินน่าจะปวดท้องหนักอ่ะ ท่านนะถ้าหากว่าน้องๆที่มาที่เนี่ยไปทำภารกิจส่วนตัวนี้ท่านจะถือสาถือโทษอะไรนะครับท่าน
ไม่เป็นไร
เพราะ บางทีเดินทางมาไกลครับ
ข้าเข้าใจของแบบนี้
ครับท่าน ท่านครับ
ไม่เป็นไร
ผมขอผมขออนุญาตท่านอีกครั้งหนึ่งฮะแล้วที่แชมพูครีมอาบน้ำที่ให้ท่านไปท่านไม่ใช้เหรอครับหรือว่าท่านไม่ชอบ
ข้าใช้ แต่ข้าก็ชอบทำอย่างนี้มากกว่า มันทำให้ผิวข้าสะอาด
ท่านบอกว่าท่านชอบอาบน้ำแบบนี้มากกว่าหรือว่าขัดผิวแบบนี้มากกว่าท่านบอกว่ามันดูสะอาดกว่านะฮะ ของผมก็สะอาดนะครับท่านครีมอาบน้ำที่ให้ไปแล้วก็มันหอมด้วยครับท่าน วันนี้ผมมารบกวนท่านหรือเปล่าครับ
แต่ ขวดมันเบาลง หมายความว่าเยี่ยงไร
หมายถึงว่าครีมอาบน้ำของผมเนี่ย มันดีครับท่าน ที่ผมให้ท่านไปเนี่ยกลิ่นมันหอมด้วยนะครับ
ไม่ใช่ ขวดมันเบาลงแล้ว ข้าต้องทำเยี่ยงไร
ขวดมันเบาลงแล้วท่านต้องทำอย่างไร เดี๋ยว
แล้วข้ากดไม่ออก
ท่านกดไม่ออก
ใช่
แสดงว่ามันมันมันหมดหรือเปล่าครับท่านมันขวดมันเบาลงแล้วก็กดไม่ออก เอาอย่างนี้เดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวผมจะสั่งซื้อแล้วก็เอามาให้ท่านใหม่นะครับ
ขอบใจเจ้ามาก
ได้ครับท่าน
มาแล้วพี่
เดี๋ยวข้าจะนำทองมาแลกเปลี่ยน
อะไรนะครับท่าน
เดี๋ยวข้าจะนำทองมาแลกเปลี่ยน
อ๋อผมไม่ต้องการทองครับท่านผมผมไม่เอาครับ ผมแค่อยากจะให้ท่านเฉยๆครับเอาไว้ ขัดผิวกายครับท่าน
อ้าว แล้วเจ้าจะมีไปแลกเปลี่ยนกับเขาหรือ
ไม่เป็นไรครับผมไม่มีแลกเปลี่ยนเดี๋ยวผมหาเอาเองด้วยครับท่านหาเองครับ เป็นไงน้องวิน
ไม่ไหวพี่
ท้องเสีย
อืมกินอะไรมาไม่รู้ อ๋อ
ท่านครับทำไมเหมือนฝนจะตกเลยครับท่าน
ไม่ตกหรอก
ท่านบอกว่าไม่ตกฮะ
เจ้าเชื่อข้าเถอะ
ครับท่าน ทุกคนครับ ท่านบอกว่าอีกสองวัน ท่านจะไปหาพวกเราที่บ้านนะครับ
ใช่ครับ
ไปหาพวกเราไงน้องวิน ท่านบอก ท่านจะใส่ชุดกะเหรี่ยงของเราไป แต่ไม่รู้ว่าจะไปกลางวันหรือว่ากลางคืน
ประมาณคืนดึกนี้ผมเจอหน้าต่างผมวิ่งเลย
ไม่รู้ว่าท่านจะไปตอนไหนแค่นั้น
แล้วคนที่บ้านเจ้าจะต้อนรับข้าด้วย
นะ
คนที่บ้านผมต้อนรับท่านอยู่แล้วครับ เพราะน้องๆที่อยู่ก็ตอนนี้ก็มีแค่มีน้องใหม่น้องวินน้องหลงน้องดอกไม้แล้วก็ผมแล้วก็มีพี่สาวผมแล้วก็น้องสาวผมกับท่าน
เจ้าหันหลังไปทางอื่นก่อนได้หรือไม่
อะไรนะครับท่าน
ข้าจะแต่งตัว
อะไรนะครับผมไม่ได้ยินครับท่าน
เจ้าหันไปทางอื่นก่อนได้หรือไม่
ได้ครับท่าน
ข้าแต่งตัว
ให้ผมหันไปทางอื่นใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านจะแต่งตัวหรือว่าจะลองใส่ชุดใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับท่านเดี๋ยวผมหันกล้องไปด้วยน้องวิน
อืม
เดี๋ยวทุกคนนะ เราต้องหันกล้องไปทางอื่นก่อนนะเพราะว่า ท่านจะ แต่งตัวนะเราจะมองไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมขอเดินไกลๆหน่อยดีกว่า
เจ้าหันมาได้แล้ว
เอา โอ้โหยังไวเลยครับท่าน ท่าน ท่านแต่งตัวไวมากเลยนะครับ ตกใจไหมน้องวิน
รอให้พี่
ฮะ
ตกใจ
โหท่านครับพอเวลาท่านใส่ชุดนี้แล้ว ผมขอโทษนะครับผมดูแล้วงามมากเลยครับท่าน
ขอบใจเจ้ามาก
ท่านท่านชอบไหมครับ
ชอบ งามใช่หรือไม่
ใช่ครับผมดูแล้วแบบมันสวยมากครับท่าน ทุกคน
ข้าไปหาเจ้าข้าจะใส่ชุดนี้ไป
ถ้าท่านท่านไปหาพวกเราท่านจะใส่ชุดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่
ได้ครับท่าน โหทุกคนฮะ พอเวลาท่านอาบน้ำเสร็จแล้วก็ท่านแบบพอมาใส่ชุดเนี้ยทุกคนดูดิ สวยมากเลยนะฮะ งามจริงๆเลยนะครับ
ตกใจเองเลย
อะไรนะ
ใช่ แต่แป๊บเดียวก็เสร็จแล้วเหรอ
ตกใจเลยนะ
ใช่
เจ้ามานั่งคุยกับข้าตรงนี้ไหม
ไม่เป็นไรครับท่านผมนั่งตรงนี้ก็ได้ครับ หรือว่าเราจะไปนั่งตรงนู้นวะน้องวิน
ผมไม่ไปแล้ว
เอ็งไม่ไปเหรอ
อยู่ตรงนี้
งั้นถือกระเป๋าพี่
ข้าน่ากลัวงั้นหรือน้องเจ้าถึงไม่อยากเข้าใกล้
ไม่ไม่ใช่ท่านน่ากลัวเหรอน้องวินเองถึงไม่กล้าไปนั่ง
ไม่รู้ดิผมทำยังไงไม่รู้
น้องวินบอกน้องวิน ไม่ไปนั่งดีกว่าให้ผมไปนั่ง น้องน้องผมไม่ไปนั่งครับ งั้นเดี๋ยวผมไปนั่งคนเดียวได้ไหมครับท่าน
ได้มานั่งคุยกับข้าสิ
ได้ครับท่าน
เหนื่อยใช่หรือไม่ช่วงนี้
เหนื่อยมากครับท่านช่วงนี้คือแบบมีแต่พี่พี่ เอฟ ซี เนี่ยฝากมาให้ถามท่านครับถามท่านหลายๆเรื่องเลยครับ ไหนจะเรื่องแบบการผ่าตัดบ้างเรื่องหลายๆเรื่องเลยครับเหมือนที่ฝากผมไปถามท่านฤาษีเลยครับ แล้วก็มีอยู่เคสหนึ่งที่ล่าสุดก็เหมือนแบบมีเกิดอุบัติเหตุครับท่าน ก็อยากแบบให้ท่านช่วยดูหน่อยครับว่าอาการเขาจะดีขึ้นหรือเปล่า ครับท่าน
เจ้าไม่ต้องไหว้หรอก
ครับ
ข้าเคยบอกกับเจ้าไปแล้วว่าข้าไม่อยากยุ่งเรื่องภายนอก
ครับท่าน
ถ้าตอบคำถามไป คนอื่นก็ต้องถามข้าอีกอยู่ดี
ครับ ก็ทุกคนครับ ท่านบอกกับผมว่าท่านไม่อยากจะตอบปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับเพราะว่าถ้าผมถามไปอีกเดี๋ยวท่านบอกก็ต้องมีคำถามมาอีกนะครับ
งั้นให้พวกเขาหมั่นทำความดี ทำบุญ อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เจ้ากรรมนายเวร แค่นี้ก็เพียงพอแล้ว
ครับ ครับท่าน
สิ่งที่เขาต้องพบ นั่นคือวิบากกรรมของพวกเขา
ครับ แล้วก็ช่วงนี้รู้สึกเหมือนผมนอนน้อยแล้วก็ไม่ค่อยสบายครับท่าน
ไม่สบาย
อะไรนะครับท่าน
ไม่สบายป่วยใช่หรือไม่
ใช่ครับ เหมือนผมป่วยแบบอาการไอครับท่าน แต่ก็เป็นเรื่องปกติครับผมครับ
จริงด้วยค่ะ
เป็นเรื่องธรรมดาครับปกปกติครับ
อ๋อ
วันนี้ผมดูแล้วท่านแบบใส่ชุดนี้ผมดูแล้วแบบงามมากเลยครับ ถ้าท่านอยากถ้าท่านอยากได้ชุดแบบนี้อีกบอกผมได้นะครับผมสามารถไปซื้อมาให้ท่านใส่อีกได้ครับ
ขอบใจเจ้ามาก ไม่เป็นไรข้าเกรงใจ
ไม่ไม่ต้องเกรงใจครับท่านเพราะว่าผมอยากให้ท่านได้แบบได้ใส่ชุดชนเผ่าของผมบ้างอะไรแบบนี้ครับ มันเป็นชนเผ่ากะเหรี่ยงกลุ่มเล็กๆอะครับท่านของผมครับ
เจ้าเป็นคนจิตใจดี
ครับ
อืมขอบใจ
ท่านไม่สบายเหรอครับ
ข้าก็ไม่รู้ข้าไม่เคยเป็นช่วงนี้ข้ามีอาการแปลก
ท่านก็ไม่รู้ ช่วงนี้ท่านมีอาการแปลก
ๆใช่ อาการแบบนี้ข้าไม่เคยเป็น
ๆครับ ท่านจะไปเป็นมนุษย์หรือเปล่าครับท่านก็เลยแบบเริ่มมีอาการแบบนี้ครับ
ข้าต้องไปปรึกษาฤาษีแล้ว
ท่านต้องไปปรึกษาท่านฤาษีแล้วครับ
ใช่
ครับ ท่านเหมือนจะไม่สบายนะครับท่านต้องแบบบำเพ็ญเพียรอีกเยอะเลยนะผมดูแล้ว
ใช่ คราวก่อนข้าไปหาฤาษีท่านก็บอกแล้ว
คราวก่อนท่านไปหาฤาษีท่านฤาษีบอกเลยใช่ไหมครับ
ใช่
ครับ
ไว้ข้าไปหาเจ้าเจ้าพาข้าไปทำสิ่งสนุกบ้างได้หรือไม่
ได้ครับถ้าท่านไปหาผมผมจะพาท่านไปคือที่บ้านผมก็มีลำธารครับท่านสามารถไปเล่นน้ำได้ครับ
แบบตรงนี้หรือ
แบบคือแบบนี้แหละครับแต่ว่ามันจะกว้างกว่านี้ครับแล้วมันจะดีกว่านี้ครับท่าน
ดีเลยข้าชอบ
ครับงั้นผมขอไปนั่งตรงนู้นได้ไหมครับท่านผมเกรงใจท่านนะครับ
ได้
ทุกคนครับ คือท่านเนี่ยตอนนี้เหมือนท่านไม่ค่อยสบายด้วยท่านมีอาการแบบอายผมถามท่านว่าท่านเป็นอะไรท่านบอกว่าท่านไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะครับ ท่านบอกว่าท่านไปหาท่านฤาษีมาแล้วนะครับ ผมว่าน่าจะน่าจะมีอาการไอเนี่ยอีกหน่อยท่านคงจะไปเป็นมนุษย์หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะครับ ท่านครับอันนี้ก็ถึงเวลาที่ผมจะ ต้องเดินทางกลับแล้วครับ
เจ้ากลับไปได้แล้ว
งั้นผมขอตัวลากลับท่าน กลับบ้านก่อนได้ไหมครับท่าน
ได้ อีกสองยาม เราจะได้พบกัน
เดี๋ยวอีกสองวันท่านจะไปหาพวกเราใช่ไหมครับ
ใช่
ผมผมจะรอท่านนะครับผมท่านเองก็เหมือนจะต้องเดินทางกลับแล้วใช่ไหมครับ
ใช่
<coughs> ช่วงนี้ผมเองก็ เหมือนจะไม่ค่อยสบายสักเท่าไหร่เหมือนจะ ป่วยๆอ่ะ
ใช่ แต่ผมเนี่ย
ขอให้เจ้ารักษาสุขภาพ
ครับท่านได้ครับ ไปน้องวินกลับท่านแล้วก็เราจะเดินทางกันละ ไป ท่านครับงั้น ผมกับน้องวินขอตัวลาท่านก่อนนะครับ โอ้ น้องวินรองเท้าพี่ โอเคนะทุกคนครับ
อยู่
เดี๋ยวพวกเราก็ จะต้องเดินทางกลับ ไปแล้วนะครับผม น้องวินเดี๋ยวอีกสองวันเนี่ย ท่านจะมาท่านจะไปหาเราที่บ้านแต่เราก็ไม่รู้ว่าท่านเนี่ยจะไปฮะ
เอ้าท่านหายไปไหนแล้ว
ฮะ
อีกเอ้า
อ้าว แสดงว่าท่านน่าจะไปแล้ว ตลอดเลยนะทุกคน
เห็นผมยังเห็นอยู่เลยก็หายไปเลย
เมื่อกี้เห็นอยู่ตรงนั้นใช่ป่ะ
ไม่เมื่อกี้อยู่ข้างๆแล้วก็หายไปเลยพี่
หายไปเลย
ใช่อยู่ตรงริมทางนั้นผมยังหันไปมองอยู่แล้วก็
อยู่ตรงริมทาน
ใช่ตรงตรง
อยู่ๆก็หายไปเลย
ผมหันไปมองแป๊บนึงผมก็หันมาทางนี้แล้วก็ผมก็
ตรงหินก้อนนั้นใช่ไหม
ใช่พี่หายไปเลย
แสดงว่าท่านน่าจะเดินหายไปแล้วทุกคน
ผมว่าเห็นแล้วน่าจะมีอะไรแปลก
อืมไปพวกเราเองก็คงจะต้องเดินทางกลับอ่ะ ทุกคนนะ ท่านนี่แบบ ดูสิครับคือผมลาท่านกลับท่านเสร็จท่านก็ไปเลยนะฮะ โอเคทุกคนก็เดี๋ยวอีกสองวันท่านบอกจะไปหาเรานะเดี๋ยวพวกผมจะรอนะอย่าลืมเป็นกำลังใจ ให้ผมกับน้องวินด้วยนะทุกคน ยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe นะโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ก็ ผมกับน้องวินก็คงจะต้องเดินทางกลับก่อนนะทุกคน เป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับผม